สวัสดีครับ ผมอาจารย์ช้างเจพระสอนมาทีไร ผมจะพามาชมอะไรที่ตื่นตา และวันนี้อีกเหมือนกันครับ ผู้หญิงคนนี้อยู่ๆนะครับ ก็บอกว่าเป็นพระแม่คงคาหลั่งไหลมาจากฟ้าจากดินครับ ใครอยากจะมาท้าทายกับอาจารย์ช้าง ว่าคุณรู้จริงเก่งจริง มาได้เลยนะครับ เรามาเจอกัน และคุณจะรู้ว่าสิ่งที่ตื่นหูตื่นตา บนโลกนี้มันยังมีอีกเยอะ คุณยังไม่รู้อีกแยะ นั้นใครจะเข้ามาก็โทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์ 095-110-9669 ดูครับ พลังงานบนโลกนี้มันมีเยอะมากมายเกินกว่าที่เราจะรู้ได้หมดครับ เขาบอกว่า 10 ปากว่าไม่เท่าตาเห็น ลองมาสัมผัส ใครเข้ามาดูนะครับ ให้เขียนสาธุ สาธุ สาธุ และคุณจะรวยเห็นทันตาครับ